สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพากินอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับฝนคือเก่าค่ะ มื้อนี้ฝนสิพาพี่พาน้องมากิน ยำมาม่าใส่หมูยอพี่น้องใส่หมูยอหมูสับ ยำเผ็ดเผ็ด จี๊ดๆเลยมื้อนี้ผักแกล้มเฮาก็สิมีสลัดคอสกับ ถั่วพูพี่น้อง คืออยากยำแต่ว่าหากุ้งบ่ได้พี่น้องเลยได้ใส่หมูยอกับหมูสับ มาค่ะมาแซ่บๆกับฝนมาพี่น้อง ค่ะท่านผู้ใดเข้ามาแล้วก็ มาคลิปนี้ถึกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวอีสานพากินเด้อค่ะ มาค่ะวันนี้มากินแซ่บๆนำกันเด้อวันนี้ยำ ยำมาม่าหมูยอพี่น้อง ยำมาม่าใส่หมูยอใส่หมูสับ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน คืออยากพี่น้อง มีแต่ตำกับตำมื้อนี้ยำเลย อืม อืม เป็นไก่ๆอะพี่น้อง นับเจ้าบาท เห็นว่าพี่น้องเป็นไก่ๆจังเหรอ นั่งบถนัด ยำใส่หมูยอใส่หมูสับพี่น้อง อืม สลัดคอสพี่น้อง อืม ตัวนอนก็แบบ แกมถั่วพูพี่น้อง สดๆเลย มาจ้าแซ่บๆนำกันเด้อไปเนี่ย อืม มื้อนี้ก็ยำเองคือเก่าพี่น้อง ยำเองมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเผ็ดแหน่จังหน่อยพี่น้อง หมูยออุบลนะพี่น้อง เห็นปะ แบบห่อใบตองพี่น้อง หมูยออุบลเพิ่นปะ ได้มาจากตลาด กำลังเผ็ดพอดีพี่น้อง กรอบดีครับ อืม แซ่บพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว กินอยู่ในห้องพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดแล้ว บ่ทันแสง มันค่ำก่อนพี่น้องมันค่ำเร็ว ห้าโมงแลงก็เริ่มบ่มีแสงแล้วพี่น้อง พอหกโมงนี่ก็มืดเลย บ่ทันแสง รสชาติกำลังจี๊ดๆมากเลยเนาะ อืม โอ้ จมูกไหลพี่น้อง เผ็ดจี๊ดๆหน่อยนึง มาย้ำว่าเผ็ดหลายกินไปกินมา เผ็ดเองพี่น้องเลย แซ่บเส้นมาม่าก็แซ่บพี่น้อง เป็นคนมากินเส้นมาม่า สั่งก๋วยเตี๋ยว ส่วนมากก็สิเส้นมาม่าพี่น้อง ยังไปกินก๋วยเตี๋ยว อืม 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 สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บฝีมือเจ้าของ อืม หมูยอก็นิ่มดีดีพี่น้อง หมูยออุบล แซ่บ หม่องอื่นนั่น เคยซื้อถึก ถึกหมูยอแบบมีแต่แป้งพี่น้องบ่แซ่บ ตัวนี้หมูยออุบล แซ่บ แป้งแทบสิบ่มีแป้งเลยมันใส่ เพิ่นบดของเพิ่น แซ่บดีพี่น้อง อืม อืม สุดยอดพี่น้องแซ่บ พามากินแนวแซ่บๆจี๊ดๆได้เลยพี่น้องมื้อนี้ ยำมาม่าใส่หมูยอใส่หมูสับพี่น้อง รสชาติจี๊ดจ๊าดแซ่บคัก นั่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องอยู่แล้ว มากินแนวแซ่บๆอีกคือเก่าพี่น้องยำมาม่าใส่หมูยอใส่ หมูสับ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง ก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้อง ที่เหลือก็สิไปเก็บกินหลังคลิปพี่น้องนิดนึง โอ้อิ่มคักพี่น้องเผ็ด เผ็ดแต่ก็แซ่บ ค่ะมื้อนี้ฝนก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝนก็สิพามากินแนวแซ่บๆอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ